สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้าตัวมือถือราคาสุดคุ้ม สเปคสุดจัดกับเจ้าตัว HMD เผาพัดตัวนี้ที่พี่ซื้อมาราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้พี่ผมจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะไม่นะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผม วันนี้พี่จะมารีวิวว่าเฮ้ยหลังจากที่พี่ใช้งานตัวนี้มาพี่เจอข้อดีอะไรบ้าง ซึ่งพี่ใช้งานจริงกับตัว Android เวอร์ชันสิบห้า ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือเรทราคาไม่เกิน สิบ ไม่เกิน สามพัน แต่ผมสามารถอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า ได้ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ในการดีไซน์มันมีความสวยงาม ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่ชอบมากคือ body ครับ body บอกเลยว่าตัว HMD ตัวนี้จากโนเกียดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็ลงตัวจริงครับ ซึ่งในการจับผิวสัมผัสของตัวเครื่องถือว่า work ครับผมสำหรับพีนะ ตัวนี้นะครับ นี่ ลำโพง หนึ่ง ตัว พอร์ต Type C แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับผม ซึ่งผมกล้องหลังมี เอ ไอ Camera กล้องหลังคือ ห้าสิบ ล้าน skin tone ในการถ่ายถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ body มีความสวยงาม ด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสเปคครับผมให้เรามาก็ถือว่าโอเคมากผมสับพีนะผมนี่ครับ อันนี้คือผมบริเวณของรอบตัวเครื่องนะครับ ผมพีให้ดูเลยว่ามันจะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ซึ่งสีสันของตัวเครื่องมันมีความสวยงาม เก็บ detail คือได้อย่างลงตัวจริงครับผมตัวนี้ นี่ครับ เก็บ detail ดีมากเลยครับผมตัวนี้บริเวณมุมต่างๆครับทำสีและวัสดุและ material ในการออกแบบสพีถือว่าตัว HMD Power Plus ตัวนี้ทำมาได้อย่าง work มากผมแรมสี่กิกบวกเพิ่มอีกสี่กิกได้ผมตัวนี้กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วย ถือว่าให้มาสเปคดีมากผม หน้าจอผมตัวนี้ให้เรามาเป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้าหก นิ้วครับ อัตรา refresh สับพีนะ เก้าสิบ เฮิรตซ์ถือว่าในการ touch ในการกดถือว่าดีมาก เช่นพีอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า ผมในปีนี้ ถือว่าเป็น Android ที่รู้สึกว่ามันมีความ smooth ในการกดในการ touch ครับ ซึ่งพีใช้งานจริงๆผมตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความสู้แสงคือ หกร้อย นินตัวนี้สามารถใช้งานทั่วไปในการสู้แสง ถือว่าทำมาดีมากครับผมมันมีความ smooth และการติดนิ้วที่ work จริงครับ ไม่อวยพูดตรงเลยว่ามันดีจริงครับผมสเปคตัวนี้สำหรับผม ซี พี ยู ตัวนี้ให้มาเป็น Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ซึ่ง ซี พี ยู ผมตัวนี้มีความเสถียรผมเล่นเกม อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรม ในการปรับสูงสุด บอกเลยว่าตัวนี้ทำมาได้อย่าง work มากผมสามารถใช้ตัวแอปธนาคารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย support กับภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาในการตั้งค่าต่างๆผมสับพีถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากสับตัวนี้แบตให้มา ห้าพัน สับพีนะ แบตถือว่าโอเคมาก ในการใช้งาน หนึ่ง วันถือว่าเพียงพอ การฝุ่นกันละอองน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ ผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีบอดี้ที่มีการปกป้องของตัวเครื่องสับพีนะ ถือว่า work มากครับผมนี่ครับ Android สิบห้า ซึ่งพีอัปเดตล่าสุด กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน เป็นกล้องคู่แบบ เอ ไอ ครับ นี่ครับ ถือว่าตัวนี้ทำมาดีมากครับ หน้าจอในการปรับ ตัวนี้สามารถปรับตัวอัตราครับผม refresh ได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็นมาตรฐานก็คือ หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็เป็นข้อดีพีชอบมากก็คือปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ได้ ซึ่งตัว HMD ทำซอฟต์แวร์ในการจัดแสงจัดสี แล้วก็จัดในการ touch ของหน้าจอสัพพี ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมา ดีจริงๆครับผมไม่อวยพูดตรงๆเลยว่ามันดีจริง ผมสามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วย เช่นพีโคลนแอปพลิเคชันของตัวนี้พีก็สามารถโคลนได้สัพพีนะเป็นมือที่ใช้งานทั่วไปถือว่าสบายมาก สเปคดี หน้าจอดี support Wi-Fi เวอร์ชันห้า และ สองจุดสี่ ผมตัวนี้บลูทูธเวอร์ชันห้า นะครับผมสัพพีถือว่ากล้องพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่ากล้องตัวนี้ผมใช้งานโคตร work อะบอกเลยว่า work มากครับ ในการจับโฟกัสของตัวกล้องครับผม ซึ่งพีไปถ่ายรูปมานี่ครับ ดูครับ คือถ่ายรูปจับโฟกัสดีมาก คือพีอัปเดตเป็น Android สิบห้า มา อยากบอกเลยว่าตัวนี้สามารถใช้ตัว Google Lens หรือว่าใช้ตัวแอปได้อย่างดีมากครับ ผมบอกเลยว่าสุดจริง นี่ครับ ซึ่งผมตัวนี้มันสามารถปรับตัวนี่ครับผม ห้าสิบ ล้านได้ ปรับเป็นค่อนข้างต่างผมในการปรับเป็นเครื่องวัดก็มี คือบอกเลยว่าตัวนี้สัพพีนะให้มาถือว่าสุดจริงครับครับ ตั้งค่าเป็นเป็นลายน้ำก็ได้ครับผม นี่ปึ๊บ อันนี้พีถ่ายห้าสิบล้านนะครับ ดูว่าผมว่าในการจับครับ auto focus ทำ เอ ไอ ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ จากใจผมตัวนี้สัพพีนะรู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับ อันนี้ผมในการถ่ายภาพบุคคลนะครับ นี่ครับ work มากบอกว่าเป็นมือถือที่สับพีนะ ในการถ่ายผมสีสันมีความเที่ยงตรงในการถ่ายรูปมาก ซึ่งพียังยืนยันเลยว่าตัวนี้ใช้งานคือ work มากครับ ใครหามือถือที่ใช้งานแบบจริงๆจังๆอ่ะ ตัวนี้สับพีนะ งบไม่เกิน สามพัน ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอมากครับผม พีชอบมากกับผม skin tone ในการถ่ายรูปตัวนี้บอกเลยว่า work จริง ผมมาดูว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้างผม พี่ผมจะขอสับผมกล้องหน้าให้ดูว่าพี่ถ่ายกล้องหน้าจะเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ่ายให้ดูเลย กล้องหน้า แปด ล้านโคตร work อ่ะ บอกเลยว่ากล้องหน้า work มากครับ มีการใช้โหมด เอ ไอ ในการปรับประมวลผลนะผมโดยกราฟิกของใจตัว Android สิบห้า ผมในการปรับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ work จริงครับ ไม่อวยผมใช้งานกล้องหน้าสพีแปดล้าน ถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้มีการใช้แก้ไขผมตัวนี้ในการใช้การปรับ photo ของรูปภาพครับผมบอกเลยว่าปรับปรุงโดยใช้ เอ ไอ ซึ่งตัวนี้เป็น Android สิบห้า ใช้งานสพีถือว่า work จริงครับ มีการปรับผม แล้วก็มีการลบวัตถุครับ เวลาเราถ่ายบุคคลมาเกิน แล้วผมสามารถทำการลบวัตถุได้ ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถืองบเรทราคาไม่เกิน สามพัน แต่บอกว่าคุณภาพตัวนี้สับพีนะ มันโอเคมาก โคตรสุด มีฟังก์ชัน เอ ไอ เข้ามาแทรกกับเครื่องนี้ได้อย่างเยอะเกินคุ้มจริงครับ เครื่องนี้คุณสมบัติบอกเลยว่าสุดจริงครับ ลำโพงผมเป็นลำโพงเดี่ยวแบบตัว โอ แซด โอ Audio ครับ ซึ่งเป็นลำโพงที่พีสัมผัสมาถือว่ามีคุณภาพจริงครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีพีชอบเช่นกันว่าเสียงตัวนี้ถือว่าทำการบ้านออกมาได้อย่าง work มากครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ
Even when you feel low, you can still go.
เสียงดีจริงครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีนะตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับผมเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ฟังก์ชันผมตัวนี้สับพีนะถือว่าฟังก์ชันให้มาเยอะจริงครับ มีการใช้ตัวหน้าต่างแยก การค้นแอป ตัวนี้สามารถใช้หน้าต่างแยกได้ด้วย ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือเรทราคาประมาณนี้ แต่สามารถใช้หน้าต่างแยกได้ ถือว่าเกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมตัวนี้ พี่ผมจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อสับสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ